สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับติดตามช่องยูทูบของผมนะครับวันนี้เจอกันเช่นเดิมครับ วันนี้มีบทวิเคราะห์อ่ะสามคู่ด้วยกันครับนะส่วนตัวของผมนะครับก็เป็นคู่ของโคปาอิตาเลียนะครับผมโบโลญญาพบกับเอมโบลีครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับในศึกของลาลิกาสเปนครับพบกับยาราโยนะฮะบาเยกาโนครับแล้วก็เรอัลเบติสครับพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับสามคู่นี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับบทวิเคราะห์ของผมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามหน้าช่องแล้วก็นะครับกดถูกใจนะครับถึงแม้ว่าคนติดตามผมจะน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะพยายามทำต่อไปนะครับขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงหลายท่านก็อาจจะรับชมจบบ้างไม่จบบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าผมก็ ดีใจนะครับผมกับ ช่องทาง YouTube ของผมนะครับที่ผมหัดทำนะครับแต่ผมก็พยายามจะทำให้เต็มที่นะครับอ่ะไปครับดูบทสรุปเมื่อวานครับ ที่ผมให้ไว้นะครับสี่คู่ด้วยกันนะครับในศึกของช้างเอฟเอคัพสองคู่แล้วครับแล้วก็รอบดึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วฟุตบอลโคปาอิตาเลียอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เป็นสุโขทัย เอฟ ซี ครับนะแพ้กับเมืองทองไปคู่นี้ผมให้มองไปที่สุโขทัยตั้งแต่ขออภัยอภัยด้วยกันแล้วกันครับมีฟุตบอลมันพลิกกันในหลายเกมนะครับผมเองก็ไปนั่งชมเกมมานะครับก็ไม่คิดว่าเมืองทองนั้นจะมาดีเอาชนะได้ขาดลอยแบบนั้นทั้งทีมสุโขทัยก็มีโอกาสแล้วที่จะตีเสมอได้ถึงสองครั้งครับแต่ไลน์แมนก็ยกธงล้านหน้าไปทั้งสองธงทีเดียวอีกคู่หนึ่งครับราชบุรีครับผมก็สามารถเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปได้ครับ เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ผมก็ให้มองไปที่ราชบุรีเจ้าบ้านนะครับก็ผ่านไปได้นะครับก็ แพ้คู่หนึ่งชนะคู่หนึ่งนะครับนะสำหรับบอลถ้วยนะครับรอบเย็นนะครับ อีกสองคู่รอบดึกครับเป็นยังไงไปดูผลครับ รอบดึกครับนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลครับทำได้แค่เปิดบ้านนะครับเจ้ากับคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อสองครับจริงๆแล้วอาร์เซนอลนะครองเกมได้เหนือกว่าเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ ยิงนำมาก่อนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนาทีที่สามนะครับเนาะของอีวอลนะครับแล้วก็ตามด้วย คริสตัลพาเลซครับมาตามตีเสมอได้นะครับนาทีที่เจ็ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทอสซาครับมายิงนำสองหนึ่งในช่วงท้ายเกมครึ่งแรกครับแล้วก็จะหมดเวลาอยู่แล้วครับเนาะก็ไม่สามารถ คุมความได้เปรียบได้คู่นี้ก็ผมให้มองไปอาร์เซนอลก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันครับอีกคู่หนึ่งอินเตอร์มิลานครับผมนะฮะที่เจอกับ นะครับเอซีมิลานครับในศึกอ่าโคปาอิตาเลียนะครับผมให้มองไปที่ เอซีมิลานนะครับเพราะว่าเมื่อวานอินเตอร์มาต่อนะครับอินเตอร์เป็นเจ้าบ้านต่อแต่ผมให้ลองที่มิลานไปก็ถือว่าชนะ สามศูนย์ สวยใสไปนะครับผมค่ำคืนนี้เป็นยังไงไปดูเลยครับผมว่าสามคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับ นะฮะคืนนี้ครับสามคู่ครับโบโลญญาครับเอมโปลีครับฟุตบอลถ้วยเช่นกันครับนะฮะเป็นนัดที่สองนะครับแต่โบโลญญานั้นได้เปรียบนะครับก็ไปเยือนชนะเอมโปลีมาสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูบทวิเคราะห์ครับผมพาไปดูนะครับนะบรรยากาศในกลุ่มสักนิดหนึ่งกันแล้วกันครับที่ในกลุ่มฟุตบอลนะกลุ่มเชียร์บอลของผมที่มีสมาชิกอยู่นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างค่ำคืนที่ผ่านมา ครับนี่คือนะฮะบางส่วนครับในกลุ่มของเรานะครับที่ ผมนะครับดูแลอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันทัศนะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเรามาเข้ามาพูดคุยกันครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับผมก็ตามหน้าโปรไฟล์เลยนะครับเนาะทุกอย่างตามหน้าโปรไฟล์เลยครับนะยังไงก็เข้ามาเปิดใจครับมาศึกษามาดูกันก่อนได้ครับมาพูดคุยกันครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับมีทุกรูปแบบมีทั้งรูปมีทุกแนวทางเลยนะครับทางสายสี่สิบห้านาทีนะสูงเต็มนะครับหรือว่าจะเป็น สายของนะครับบอลเต็งบอลสเต็ปบอลชุดอะไรก็ไปว่ากันในกลุ่มนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรานะครับ ไปครับไปครับคู่แรกครับวันนี้ฮะโบโลญญาครับกับเอมโบลีครับจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูสถิติย้อนหลังกันอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันครับคุณสมาชิกครับ ผลงานการพบเจอกันครับ head to head ของทั้งคู่ครับนะเอาแค่ห้าหน้าหลังสุดนะครับก็เป็นโบโลญญาครับชนะไปสามนะครับเสมอสองครับเอมโบลีนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับเนาะ ไปดูฟอร์มหกนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับนะฮะก็อย่างที่บอกแล้วครับนะโบโลญญาครับชนะไปสี่ครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งยิงได้สิบเอ็ดประตูเสียไปเพียงสามประตูเท่านั้นครับอาจากการลงสนามทั้งหมดหกนัดนะครับอ่าส่วนเอมโปลีครับยังหาชัยชนะไม่เจอครับเนาะนะครับก็ หกนัดหลังสุดก็ชนะศูนย์ครั้งครับเสมอสามครับแพ้ไปสามยิงได้สามเสียไปสิบประตูครับจากการลงเล่นทั้งหมดหกเกมหลังสุดโอ้โหสถิติบ่งบอกชัดเจนครับคู่นี้ ฟอร์มการเล่นในบ้านครับของอ่ะโบโลญญาเป็นยังไงครับฟอร์มการเล่นในบ้านยังแข็งแกร่งเช่นเดิมครับยังไม่แพ้ใครเลยครับผมชนะไปสี่เสมอหนึ่งนะแพ้ศูนย์ยิงได้สิบเอ็ดครับและก็เสียไปเพียงสามประตูอย่างที่บอกครับหลังจากการลงเล่นทั้งหมดห้านัดหลังสุดนะครับทางฝั่งผู้มาเยือนเอโปลีครับผมผลงานนอกบ้านไม่ดีเอาซะเลยครับยังไม่เคยชนะใครเลยชนะศูนย์ครั้งครับเสมอสามแพ้สองยิงได้สามเสียเสียไปเจ็ดประตูครับจากการลงเล่นห้านัดหลังสุดของ ในฐานะในฐานะทีมเยือนของเอมโปลีครับโอ้โหย่ำแย่สุดๆเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปนะครับดูตลาดปัจจุบันครับเรื่องการ ออกพาราต่างๆนะครับที่จะออกมาแต่ละ ในสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเอเชียหรือว่าฝั่งยุโรปนะครับไปดูความพร้อมของทีม ของทั้งสองทีมกันก่อนก็แล้วกันครับไปที่เจ้าบ้านเริ่มจากโบโลญญาครับนะโบโลญญาวันนี้สภาพความพร้อมของเขาจะขาดผู้เล่นอย่างลูอิสอาร์เฟอร์กูสันนะ ดาวิเด้นะครับ คาราเบียนะครับและลูคัสอาร์สโกสกูปปี้นะครับที่บาดเจ็บล้วนเป็นหน้าเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม ก็พวกคาดว่าพวกเขาจะจัดทัพมาระบบนะ สี่สองสามหนึ่ง ครับเนาะก็อาจจะมีการ rotation นะครับนักเตะจากผู้เล่น นัดล่าสุดที่พวกเขาชนะอินเตอร์มิลานไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยจะพักโดย โดยการพักพวกดานเอ็นดรอยเยนออสการ์พวกนี้เบนจามิน โดมองเตสเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็จะส่งริคาโดนะออสโซซินี่นะครับโจวานี่ฟอบเบียนนะครับแล้วก็นิโคอานิโคโลนะครับคัมเบกี้นะครับความเป็นเกมร่วมกันสนับสนุนของตัวเป้าอย่างซานติอาโกนะครับพาสโตนะครับลงลาตะข่ายนะครับก็ประมาณนั้นครับทั้งฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างเอมปูรีกันบ้างครับ เดี๋ยวผู้มาเยือนเอมปูรีครับนะสภาพความพร้อมของทีมครับนะพวกนี้วันนี้พวกเขาก็จะขาดผู้เล่นอย่าง ยูเซฟนะครับมาเลสนะฮะมาเลสนะครับแล้วก็คริสเตียนนะคาโมเอครับเนาะชิโมนยูซปกี้ครับนิโคลัสฮาร์ตนะครับซาบา ซานนอฟอะไรพวกนี้แหละครับประมาณนั้นนะฮะก็ก็จะได้พวกนะครับ อืมน่าจะได้ อ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ โอล่านะครับเนาะโอล่านะโซบัคเคนนะครับแล้วก็อาติโนอันโจรินนะครับกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงพวกเอาเอาเรียมเฮเดสันนะครับพร้อมกับลงมาช่วยทีมนะครับพร้อมเอ่อหลังจากที่เกมที่แล้วก็พลาดนะครับเพราะติดโทษแบนไปนะครับตอนนี้จะการจัดทัพคาดว่าน่าจะน่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็จะวางพวกจาโคโป้ฟานซินี่ครับโอล่านะโซบัคเคนพวกนี้แล้วคอยปั้นเกมเลยครับ สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอ่อโรเรนโซนะครับโคลัมโบนะครับลงบุญในเกมนี้นะครับ อย่างไรก็ดีครับนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทัศนะบทสรุปส่วนตัวของผมนะครับแล้วผมพาไปดูนะครับตลาดปัจจุบันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกันแล้วกันนะครับเอาแบบเร็วๆเลยนะฮะผมพาไปดูฝั่งเอเชียครับนะจากตอนที่เปิดมานะครับเนาะที่ตลาดไฮลี่เปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้มีการปรับขยับไหลแต่อย่างใดนะครับขึ้นลงนะฮะก็ยังคงไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า อยู่อยู่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เลือกจ่ายนะครับ น้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้กับฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างโบโลญญานะครับเนาะราคาเรทน้ำตอนนี้ก็ยังคงที่นะครับเนาะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดศูนย์หก ครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ก็ยังมีนะครับนะมีการปรับขยับไหลกันไปนะครับนะส่วนทางน้ำฝั่งหน้าผู้มาเยือนก็ปรับขยับนะครับไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะฮะแล้วก็ไปที่อ่า หนึ่งจุด หนึ่งเจ็ด นะครับออกการขับขยับปรับไหลตัวนี้มันก็เหมือนกับเป็นการขยับไหลไปตามราคาการขยับของทิศทางของฟุตบอลนะครับผมเอาไปดูราคานะครับหนึ่งคูณสองกันบ้างแล้วกันครับตลาดยุโรปว่าอย่างไรครับตลาดยุโรปนะครับราคานะครับตามสูตรเทคนิคของผมนะครับนะราคาภูเสมอนะครับภูเสมอที่การมาต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมก็ต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่จุดสามศูนย์ ขึ้นขึ้นไปนะครับผมนะ สี่จุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็มีการปรับขยับไหลไปที่ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ สี่จุดสามสาม สี่จุดสี่ศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็บ่งบอกถึงว่าการปรับขยับไหลนะครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับการันตีว่าให้มีผลประตูกันเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ภูหน้าบอลต่ออย่างเจ้าบ้านจริงๆแล้วการจ่ายของผมนะครับต้องอยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดสามสาม นะครับลงมาแต่ตอนนี้ก็ยังจ่ายอยู่ที่เปิดมาที่ หนึ่งจุดสามสี่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นไป หนึ่งจุดสามสี่ หนึ่งจุดสี่สาม หนึ่งจุดสี่ห้า นะแต่ก็มีการปรับขยับไหลลงเป็นลูกศรสีเขียวนะครับ ฝั่งหน้าบอลลองครับภูหน้าบอลลองก็นะเรทการจ่ายของผมนะครับตามสูตรเทคนิคก็อยู่ที่นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปครับแต่ตอนนี้การไปไปมีการปรับขยับไหลเปิดมาที่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วลูกศรสีแดงสวนขึ้นครับ แปดจุดศูนย์ศูนย์ แปดจุดห้าศูนย์ แปดจุดหกศูนย์ แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับบ่งบอกถึงนะครับวันนี้นะครับผู้มาเยือนนะอย่างเอโปลีครับมีโอกาสเสียประตูสูงเลยทีเดียวนะครับเต็มเกมว่าอย่างไรครับเต็มเกมนะครับเต็มเกมเท่าไหร่เอ่ยนะครับเปิดมาที่ สองจุดห้าศูนย์ ขยับไหลลงมาเหลือจุดสองจุดสองห้า สองจุดสองห้า สองจุดห้าศูนย์ สวนกันไปสวนกันมาตอนนี้นะครับก็ยังไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่นะครับนะจริงๆแล้วนะครับฟุตบอลถ้วยรายการนี้นะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่านะครับอาโบโลญญาเองก็มีประตูตุนไว้ก่อนนะครับสามลูกนะครับก็เป็นเรื่องยากครับที่ผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีครับจะมาพลิกสถานการณ์ได้นะครับก็จากในราคาก็ดูแล้วนะครับทิศทางก็ไปทางโบโลญญานะครับแต่ว่าสามารถไปได้ขนาดไหนไปดูบทวิเคราะห์สุดท้ายครับ ฟันธงนะครับบทวิเคราะห์สุดท้ายของผมครับนะฮะสถานคู่นี้ครับเป็นเกมได้ทางฝั่งของโบโลญญาบอกมาแล้วถ้าบุกไปถล่มเอมโบลีมาก่อนในรายการนี้นะครับสามประตูต่อศูนย์แมตช์นี้กลับมาเล่นในถิ่นของโบโลญญานะครับมองว่าผลการแข่งขันน่าจะเข้าอีหลอบเดิมครับอย่างแน่นอนครับนะเพราะเอมโบลีฟอร์มห่วยอย่างหนักเลยสถานการณ์อ่ะสถิติก็บ่งบอกไปแล้วตั้งแต่เบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับในลีกก็ย่ำแย่ที่ล้นหนีตกชั้นนะฮะ ก็มองว่าเกมนี้นะครับพวกเขาน่าจะปล่อยนะครับปล่อยนะครับยังไงก็ไม่น่าจะ กลับมาพลิกสถานการณ์ได้นะครับเนาะไปโฟกัสที่เกมที่เหลือของลีกมากกว่านะครับเพราะโอกาสเราตกชั้นก็ยังมีสูงอยู่นะครับระบบอาบวกกับระบบทีมของกำลังของเจ้าถิ่นฮะอย่างโบโลญญาครับก็ยังแข็งแกร่งนะครับดูจากภาพรวมการวิเคราะห์เบื้องต้นแล้วเกมวันนี้เลยมองว่าโบโลญญานะครับกับเรทราคาที่เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมเปิดบ้านไอบี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับอยู่ฝั่งต่อนะครับอยู่ฝั่งโบโลญญามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะสกอร์สูงนะครับ สองจุดสองห้า ถ้า สองจุดสองห้า นะครับผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้นะครับแต่ถ้า สองจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปก็นะครับให้อยู่สกอร์ต่ำกันละกันนะครับมีความมั่นใจครับ แปดทับสิบ ครับคู่นี้ครับว่าโบโลญญาจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหรือว่าสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมฟันธงครับ ไปคู่ต่อไปครับในศึกของลาลิกาสเปนนะครับผมแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านพบกับราโยฮะบาเยกาโนครับไปกันต่อเลยครับผมคู่นี้ ผมพาไปดูฮะการพบเจอกันครับเนาะสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่กันแล้วกันครับเนาะเจ้าบ้านฮะมาดริดเองนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ชนะไปแปดครับเสมอไปสองนะครับไม่แพ้นะครับอ่าให้กับอ่า บาเยกาโนเลยนะครับผมล่าสุดก็ไปเยือนนะครับ ราโยบาเยกาโนมาก็เสมอมาหนึ่งหนึ่งครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านก็ชนะนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูครับอ่าผลงานนะครับ ของทั้งคู่ครับนะทุกรายการครับของนัดหลังสุดเป็นยังไงครับ ของนัดหลังสุดครับของนัดหลังสุดจากของเจ้าบ้านนะครับก็ชนะไปสองครับเสมอหนึ่งครับแพ้ นะครับไปสามนะครับผมนะฮะล่าสุดก็ ไปให้กับ รัสพามัสไปนะครับนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะมายาโดลิดไปนะครับสี่สองครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนนะชนะเซบีย่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ผลงานของแอตมาดริดเองหลังๆมานะครับก็ สองสามนัดท้ายก็ชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าห้านัดหลังสุดก็ยังผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเนาะออกแพ้ซะมากกว่าชนะนะครับไปดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้ ทางฝั่งผู้มาเยือนเองครับฟอร์มก็ไม่ดีนะครับนะย่ำแย่กว่านะครับก็ผลนัดล่าสุดครับชนะไปหนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปสามว่าล่าสุดก็เสมอนะครับเปิดบ้านเสมอกับบาเลเซียไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนแพ้ให้กับเอธิกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่ออ่าหนึ่งประตูต่อสามนะครับแล้วก็ เปิดบ้านนะครับแพ้ให้กับเอสปันยอนไปศูนย์ประตูต่อสี่นะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มของนัดล่าสุดนี่หนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับเนาะแพ้สามเสมอสองชนะหนึ่งนะครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ดีนะครับสำหรับผู้มาเยือนนะฮะ ส่วนอันดับตารางคะแนนเองนะครับเนาะก็นะครับแอตมาดริดครับเจ้าบ้านครับก็สามสิบสองนัดชนะไปสิบแปดครับเสมอเก้าแพ้ห้าได้ห้าสิบสามเสียยี่สิบเจ็ดครับมีหกสิบสามแต้มรั้งอันดับสามนะครับยังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับส่วน บาเยกาโนเองนะครับที่สามสิบสองนัดชนะไปสิบเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดนะฮะได้สามสิบห้าเสียสามสิบเก้าครับมีสิบเอ็ดแต้มมีสี่สิบเอ็ดแต้มอันดับสิบนะครับผมก็ยังต้องลุ้นพื้นที่อันดับกลางๆไปนะครับอ่ะ บาเยกาโนเองนะครับก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรนะครับ แรงจูงใจนะครับแอตมาดริดน่าจะมีแรงจูงใจได้มากกว่านะครับไปดูนะครับตลาดปัจจุบันครับว่าตอนนี้เขาเปิดกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมพาไปดูตลาดปัจจุบันครับนะจากการเปิดขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับก็จากราคาเปิดขึ้นมานะครับเป็นทางฝั่งนะครับแอตมาดริดเองนะครับ นะเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกนะครับก็สังเกตลูกศรนะครับนะ หนึ่งลูกนะครับมีลูกศรไหลสีขึ้นนะปัจจุบันที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับผมมีการปรับจ่ายน้ำนะครับผมปรับขึ้นไปนะครับนะเป็นน้ำนะครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับเป็นน้ำปรับขยับไหลขึ้นนะครับแต่ที่ทางการปรับน้ำของทีมเยือนครับมีการลูกศรสีเขียวไหลลงเห็นไหมครับนะมีการปรับขยับไหลลงนะครับ ก่อนแข่งครับหนึ่งชั่วโมงครับเช็คราคาในทีนึงฮะคู่นี้ครับว่า อัตราการต่อรองนั้นจะไปมากหรือว่าจะไปน้อยแต่ดูการจับขยับขยายการขยายของ ขยับของลูกศรนะครับก็มีลูกศรสายไหลสีแดงขึ้นไปนะครับก็ น่าจะบ่งบอกถึงอะไรได้หลายอย่างนะครับผมไปดูด้านหน้าของภูเสมอครับภูเสมอนะครับหนึ่งลูกละภูเสมอหนึ่งลูกของผมนะครับตามสูตรก็คือต้องจ่ายอยู่ที่นะครับ สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับนะภูเสมอนะครับตอนนี้ สามจุดเก้าห้า สามจุดแปดศูนย์ นะครับแต่บางสำนักก็ไหลลงลูกศรไหลลงนะครับนะ สี่จุดสองศูนย์ ไหลลง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไหลลงนะครับแต่บางสำนักก็ สี่จุดสองศูนย์ ไหลขึ้นนะครับจริงๆแล้วนะครับสนับสนุนการมีสกอร์ต้อง สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับคูหน้าบนต่อนะครับอย่างเจ้าบ้านจริงๆแล้วต้องจ่ายอยู่ที่นะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ลงมาครับแต่ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดห้าสอง มีการขยับไหลขึ้นไหลลงบางสำนักครับขยับไหลสวนขึ้นไปนะครับอันนี้ทิศทางยังไม่นิ่งพอนะครับนะยังไม่นิ่งพอนะก็ไม่ได้บ่งบอกการันตีว่านะครับเจ้าบ้านจะเป็นเสร็จเด็ดขาดสักสักทีเดียวครับคูหน้าบอลรองเป็นไงครับคูหน้าบอลรองหนึ่งลูกต้องจ่ายอยู่ที่ หกจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ ตอนนี้มีการจับขยับจ่ายอยู่ที่ หกจุดสองศูนย์ หกจุดสามศูนย์ หกจุดเก้าศูนย์ หกจุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับบ่งบอกถึงอะไรครับคูหน้าบอลรองมีการขยับไหลขนาดนี้คือต้องมีสกอร์แน่นะครับคู่นี้นะต้องมีแน่นอนครับนะฝั่งบอลรองนี่ต้องเสียประตูแน่นอนนะครับผมไปดูบทสรุปวิเคราะห์ส่วนตัวของผมครับ สภาพความพร้อมนะครับของแอตเลติโกมาดริดนะครับเจ้าบ้านนะครับเนาะก็จะลงสนามต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะสามารถส่งชุดใหญ่ลงได้นะครับจัดทัพได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมตามระบบเดิมนะครับ สี่สี่สอง นะครับก็พร้อมวางโรดิโก้นะฮะเดปอครับกับคอร์เนอร์นะฮะกาลกาลาเกอร์นะครับนะคุมกลาง ร่วมกับโดยมีฮูเลียนนะฮะอาวาเลสครับแล้วก็อองตวนกริสมันครับลงล่าตาข่ายนะครับตัวเจ็บตัวแบนไม่มีเลยนะครับผมทางฝั่งผู้มาเยือนเองนะครับนะก็ยังไม่สามารถใช้งานอับดุลมูมิน กับนะฮะโจนี่นะฮะอามอนเตรียนได้นะซึ่งของแขนกันเลี่ยงเหมือนเดิมนะครับสำหรับสองคนนั้นนะครับแต่กำลังหลักจากแนว จากเกมเดิมนะครับที่เสมอบาเลนเซียมาได้พร้อมออกสตาร์ทนะฮะตามแผน ประจำที่ใช้ประจำก็ สี่สองสามหนึ่ง ครับกองหน้าต่อเป้าก็แรนดี้เอนเตก้าครับขนาบด้วยอารีเอ็ม บาบ้านะครับแล้วก็อันบาโรกาเซียนะครับ ก็นะฮะ บทสรุปคู่นี้ครับแอตมาดริดเองนะครับออกไปแพ้ลาสพามัสมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่งผลให้พวกเขานะครับหมดโอกาสลุ้นแชมป์นะครับรายการ อของในศึกของลาลิกาสเปนนะครับไปเรียบร้อยอย่างไรก็ดีพวกเขาก็คง จะไม่ยอมนะครับหลุด top นะ four ให้ได้นะครับยังไงก็ต้องเน้นที่สามเต็มที่นะครับเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนนะอีกทั้งสถิติในบ้านนะครับก็เชียร์ขึ้นนะฮะด้วยการเข้าวินถึงแปดจากสิบสองนัดที่ผ่านมานะครับ ก็ขณะที่ลาโยเองครับนะวันนี้มาเยือนนะครับผลงานดูแผ่วนะครับพ่ายถึงสองในสามแมตช์หลังนะอ่าสัมภาษณ์นะถ้านอกรังมาจากสาม สี่ จากอ่าสามจากสี่ทริปล่าสุดเลยทีเดียวนะครับเสียไปครึ่งโหลนะฮะอ่าซ้ำแพ้ออก จากรังสังเวียนแห่งนี้ไปถึงสามจากสี่ครั้งหลังสุดนะครับจาก อ่า เป็นผู้มาเยือนนะครับซึ่งบวกลบกบหนี้แล้วนะครับยังมองว่าตาหมีไม่น่าพลาดจากราคาต่อหนึ่งลูกนะครับวางบอลต่อดีกว่าครับอารุณเมนสองนะครับคู่นี้มองไปที่แอตมาดริดก็แล้วกันนะครับผม อีกหนึ่งคู่ครับไปไปดูคู่เอ่อเรอัลมาดริดอ่าเรอัลเบติสครับขออภัยนะครับพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับนะคู่นี้นะครับอ่าเป็นอ่าฟุตบอลในศึกของลาลิก้าเหมือนกันครับผมไปดูเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และพบเจอกันครับนะสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นเรอัลเบติสครับชนะไปสี่เสมอสองครับแพ้ไปสี่นะครับล่าสุดก็อ่าเปิดไปเยือนนะครับแพ้ให้กับบายาโดลิดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็กลับมาเฝ้ารังก็ชนะอ่าบายาโดลิดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมอ่าไปดูผลงานนะครับ ล่าสุดของทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างกันแล้วกันนะครับกับทุกรายการครับล่าสุดทุกรายการครับของเจ้าบ้านครับนะว่าก็ชนะไปหกครับเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครับล่าสุดก็เอาไปชนะนะครับนะคิโรนามาได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าผลงานหลังๆมาก็นะครับถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับเรอัลเบติสนะครับผมไปดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับว่าเป็นยังไง สำหรับฝั่งผู้มาเยือนครับนะอย่าง บายาโดลิดเองนะครับผมนะฮะ โอ้โหดูจากนะครับอ่าสิบนัดหลังสุดแล้วบอกเลยว่านะครับโอ้โหย่ำแย่เหลือเกินครับไม่เคยชนะใครเลยครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงเก้านะครับผมโอ้โหผลงานของผู้มาเยือนวันนี้ดูแล้วนะครับลำบากแล้วครับนะถ้าเจอนะครับ เรอัลเบติสนะครับในบ้านวันนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวบทสรุปเป็นยังไงไปดูกันเลยครับไปดูบทสรุปครับดูอันดับตารางคะแนนกันสักนิดนึงครับนะฮะเรอัลเบติสเจ้าบ้านครับไปสามสิบสองนัดนะครับชนะสิบสี่นะครับเสมอเก้าแพ้เก้าได้ได้สี่สิบห้านะครับเนาะเสียสี่สิบครับมีห้าสิบเอ็ดแต้มรั้งอันดับหกอยู่นะครับส่วนเรอัลบายาโดลิดเองนะครับนะสามสิบสองนัดครับชนะสี่เสมอสี่แพ้ยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสามเสียเจ็ดสิบหกมีสิบหกแต้มครับอันดับที่ยี่สิบนะครับโอ้คู่นี้ครับต้องบอกเลยว่านะครับตกชั้นแน่นอนครับตกชั้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับดูแล้ว ดูไม่น่าจะเอาอะไรแล้วครับเนาะสำหรับผู้มาเยือนวันนี้นะครับผม ไปดูบทวิเคราะห์สรุปสุดท้ายกันเลยกันแล้วกันครับไม่พูดมากแล้วครับเพราะว่าดูแล้วสถิติวันนี้นะครับข่มกันเหลือเกิน บ้านเองนะครับอย่างเรเบติสวันนี้ครับต้องเจอปัญหาหนักครับนะปัญหาบาดเจ็บของผู้เล่นหลายรายนะครับโดยโก้โยเรนเต้ครับมาโกโลกานะและชิมี่อาวิล่าจะหมดสิทธิ์ลง สนามตลอดช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้แน่นอนและขณะที่ริคาโดโรดิเกสครับแบ็กซ้ายสวิตยังต้องรอประเมินผลอีกครั้งหนึ่งครับว่า จะได้ลงสนามหรือไม่นะครับในในเกมที่บุกไปชนะโจริโน่นะครับเนื่องจากปัญหาบริเวณแฮมสตริงนะครับการจะทัพอาจจะปรับตำแหน่งนะครับบางตำแหน่งเพื่อความสมดุลใหม่นะครับเนาะก็น่าจะเป็นพวกโจวานี่นะโลเซนโซครับสอดแทรกเป็นตัวจริงขณะที่ทางฝั่งซ้ายนะเคซุสโรดิเกสก็มีโอกาสเบียดอัสดับเบ้นะส่วนแดน่าก็เซริก บาคัมบูนะครับผมกำลังเล่นฟอร์มเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับ กูโซ่นะครับเออร์นันเดสนะครับก็ฝั่งผู้มาเยือนนะครับ โกมือหนึ่งนะครับนะ คาไฮโกมือหนึ่งครับ ยืมตัวจากอาร์เซนอลก็พลาดลงสนามมาสี่นัดตลอดหลังสู่ทุกรายการบาดเจ็บนะที่หัวไหล่ขณะที่อันวาตูฮามี่ครับมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกก็ยังต้องลุ้นความฟิตนะครับหลังไม่ได้ลงเล่นในเกมพ่ายโอซาซูน่าไปนะเพราะเจ็บบริเวณโคนขาหนีบอย่างไรก็ตามครับ อีบันนะซานเชสแล้วก็อาบาดูชิล่าครับก็ลุ้นสอดแทรกเป็นตัวจริงนะฮะหลังถูกเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังนะล่าสุดแล้วตำแหน่งแบ็กซ้ายอาจเป็นโอกาสของอดัม อัสนูนะขณะที่แดนกลางก็มีชื่อของมาริโอมาตินนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม ก็ระบบการเล่นครับก็เรเบติสเองก็น่าจะมาระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับผมในส่วนของผู้มาเยือนก็ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับความน่าจะเป็นคู่นี้นะครับผมผมมองว่านะฮะความน่าจะเป็นของคู่นี้นะครับ เรเบติสครับเหนือกว่านะฮะครบวงจรครับทั้งเล่นในบ้านด้วยผลงานที่กำลังขึ้นหม้อนะครับแล้วก็ อาลุยใน ยู ซี แอล เต็มตัวในขณะที่บาเจโดลิดครับก็ตกชั้นเรียบร้อยแล้วหลังจากที่อาราเบส ชนะเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมางานนี้มีแววสนใจแน่นอนครับไม่น่าจะอร่อยเลยครับนะผมมั่นใจฟันธงว่าจากราคาต่อสองเมตรด้วยกันครับเรอัลเบติสอย่างน้อยก็นะครับ สองเมตรต้องมีแน่ครับรุ่นเมตรสามก็แล้วกันครับผมฟันธงไปที่นะครับ เรอัลเบติสเจ้าบ้านกันแล้วกันครับคู่แรกนะครับผมผมให้มองไปที่โบโลญญานะครับผมคู่ที่สองครับให้มองไปที่นะครับแอตเลติโกมาดริดครับคู่สามให้มองไปที่เรอัลเบติสครับที่ถูกยังไงเดี๋ยวไปว่ากันนะครับวันนี้ยาวสักหน่อยนะครับนะอาจจะช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวไปบทสรุปกันนะครับส่วนใดที่ถ้าใดสนใจนะครับที่จะเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะนะครับในกลุ่มของเรายินดีนะครับตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้บทสรุปครับไปเจอกันในกลุ่มนะครับถ้าอยากได้ทีเด็ดมากกว่านี้นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับนานนิดนึงขออภัยครับสวัสดีครับ